สวัสดีชาวราศีสิงห์นะครับ ดวงความรักในเดือนตุลาคมนะครับ คนโสด คนคุย ความสัมพันธ์งงๆ คนมีคู่ เรามาเปิดคำทำนายกันในเดือนตุลาคมดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ มาเริ่มจากคนโสดกันเลยแล้วกันครับว่าความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง จะมีใครเข้ามาไหม แล้วก็จะเลิศหรือเปล่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับ แหมคนโสด อุ้ย Ace of Pentacles ช่วงนี้เงินจะเลิศเหรอ Page of Swords อืม มีคนเข้ามา แต่คนเข้ามาคนเนี้ย เหมือนจะเข้ามาแบบผ่านๆมาแอลคุณนะ เออ ถ้าคุณจะแบบว่าเปิดใจอ่ะ ก็รีบเปิด เพราะว่าเขาก็เหมือนเข้ามา เราก็รู้มีเสน่ห์เหมือนกันนะ แต่เขาเป็นคนรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนขี้เล่นสุดๆ แล้วก็ ถ้าได้รับรักกันแล้วอะ มองเลยว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่แบบรักเอยเหมือนกัน แต่ติดเล่นไปหน่อยนึง อ่ะต่อนะ อุ้ยหล่นมาสองใบ Four Wands Hermit คุณลองขอพรดูสิ ตั้งสติขอพร Manifest ก็ได้ แล้วก็เอาจริงไหม อาจจะไม่ได้ตรงสเปคของคุณมาก แต่คนคนนี้ครับ ก็สามารถผ่านมาให้คุณได้เรียนรู้กับเขาได้นะ อุ้ยอยากรู้ต่อนิดนึง อุ้ย มาให้ฉ่ำได้อยู่ มาให้แบบกรุบกริบได้อยู่ แล้วคนโสดอ่ะ อาจจะไม่ได้เหงาอะไรเยอะมากขนาดนั้นหรอก เพราะว่าเหมือนเดือนนี้งานคุณก็จะดี เงินคุณก็จะเลิศ แต่ถ้ามันมีแถมเรื่องคู่มาด้วยอ่ะ คุณก็จะแซ่บเหมือนกัน ก็ขอให้คนโสดเนาะ เปิดใจนะครับ แล้วก็รับสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ ขอให้คุณนะครับ ได้เจอคนดีๆ แล้วก็คนที่เหมาะสมกับคุณนะครับ เปิดไพ่เพิ่มเติมหน่อยนึงนะครับ อุ๊ย มันคือการแข่งขันว่ะ ใครโสดมานานเนี่ย อาจจะหายโสดก็ได้นะ คุณเหมือนว่าจะได้เจอกับคนที่รู้สึกว่ามีความคล้ายคุณมากเหมือนกัน เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ไวมากๆ แล้วรู้สึกว่าแบบเขาต้องการคุณ อย่าไปให้อะไร อย่าไปให้อะไรเขาง่ายๆนะครับ เพราะว่าดูคนเนี้ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ลองดูคนดีๆ แต่ถ้าดูดีแล้วอะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าใครเข้ามานะครับ สำหรับคนโสด อย่าเพิ่งรีบคบ ก็ลองดูกันไปก่อน เผื่อจะดีก็ได้ แต่ต้องเผื่อใจนิดนึงนะครับ ขอต่อนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่เนี่ยครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ คนคุย คนไหนมีคนคุยอยู่บ้างนะ ความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้าง อุ๊ย ห้าเหรียญตก ตกสองใบ ราศีสิงห์ คนที่มีคนคุย อืม จากที่รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยเลิศอะ เดือนนี้เราจะได้เปรียบเขานะ เราจะรู้สึกว่าแบบเขาเข้าหาเราเยอะขึ้น แล้วเขาจะรู้สึกว่าเข้ามาแบบทำไมเยอะกับกูจังวะ หรืออะไรอย่างเงี้ย คนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้สานต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆ รวมถึงถ้าเขาเป็นสายเปย์ที่แท้ทรูหรือยังไง ไม่ต้องไปเอาความเปย์จากเขาเยอะ เราทำตัวสวยๆของเราอะ แล้วเราทำตัวแบบเลิศๆของเราเนี่ยแหละ เราไม่ได้อยากได้คนเปย์ แต่ว่าเราอยากได้คนที่จริงใจ ฟีลนั้นมากกว่า อ่ะ Temperance Four of Swords คุณก็ยังกังวลอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่เป็นไร มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวละ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้เติมเต็มจากใครบางคนละ คุณมีเกณฑ์ที่จะคนที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณจริงๆ ถ้าคนคุยคนนี้ของคุณเนี่ยเขาเข้ามาดูเชิงของคุณ แล้วรู้สึกว่ามันผ่านเกณฑ์คุณละ ก็ลองคบดูครับ ไม่ต้องกังวล อ่า คุณยังไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คุณอยากจะใช้เวลาแบบ ให้หัวใจของคุณน่ะ ได้ผ่อนคลายกับเขาก่อน อยากให้เปิดใจกันมากกว่านี้นิดนึง ไม่ว่าเขาหรือเรานะครับ ถ้ารีบเกินไปก็ไม่เลิศ แต่ตอนนี้นะครับ บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ อันนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วแหละว่า คุณกับคนคุยของคุณน่ะจะคบกันเลยหรือเปล่า แต่มองว่าคบกับไม่คบอ่ะ มันก็ไม่ต่างกันหรอก เพราะว่าเขาก็ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณมากพอสมควรนี่นะครับ ก็ขอให้คนคุยนะ สมหวังเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ คนที่มีความสัมพันธ์แบบงงๆ คนที่เกิดราศีสิงห์และมีความสัมพันธ์แบบงงๆเนี่ย เป็นไงกันบ้างครับ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ คนที่มีความสัมพันธ์แบบงงๆของราศีสิงห์นะครับ เป็นไงกันบ้าง ราศีสิงห์เป็นชาวธาตุไฟเนาะที่แบบว่า มีความเชิด มีความสวย มีความเป็นตัวเองเยอะ แล้วใครข้ามอีโก้ของคนเกิดราศีสิงห์ได้นี่ก็คือเลิศเหมือนกัน ความสัมพันธ์งงๆ คุณจะเก็บเขาไว้ทำไมฮะ คือเหมือนแบบลึกๆในใจของคุณน่ะ คุณพยายามอะในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คุณรู้สึกว่าโอบกอดมันไว้ คุณรู้สึกว่ามันปล่อยวางมันไม่ได้ เรามองเขาอยู่ เราส่องเขาอยู่ เราไม่มั่นใจ จะซ้ายดีหรือขวาดี เรารู้สึกว่ามันไม่แน่นอนเลย อยากจะบอกคุณนะครับว่าถ้าไพ่เจ็ดเหรียญกับสี่เหรียญเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนเรามีความคิดที่มันอยู่ข้างในอะ แต่มันยังไม่ได้ออกมาหมดเนี่ย คุณคิดอะไรอยู่อะครับ ราศีสิงห์ มันเลยงงเนี่ย อ่ะ คุณงงอะไรอะ ไหนเปิดไพ่ต่อ โอเค คุณ คุณฝังใจอะ อาจจะเป็นสิ่งเดิมๆที่คุณเคยแบบผิดหวังมาเนาะ แล้วก็เหมือนแบบวนกลับมาใหม่ใช่ป่ะ ถ้าคุณได้เจอคนเก่าๆที่วนกลับมา แล้วคุณยังฝังใจอยู่ แล้วคุณยังเก็บใจไว้อยู่อะ จริงๆแล้วมองว่าไม่ยากนะครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อเขาอะ หรือคุณพร้อมว่า ลองดูกันอีกสักตั้งหนึ่งอะ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่มองว่าแบบตอนนี้ครับ เหมือนคุณก็ถอดใจมาแล้วนิดนึงอะ คุณเหมือนพยายาม move on จากใครบางคนอยู่ไหม ถ้าคุณเหมือนยังรักเขาอยู่อะ หรือว่ายังรู้สึกกับเขาอยู่อะ คุณลองกลับไปหาเขาดูสิ มันไม่แน่นะครับว่าเขาก็อาจจะยังรอคุณอยู่ก็ได้ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนะ อืม หล่นหนึ่งใบ โอ้ย ไพ่บอกว่ามันจบอะ มันเป็นสิ่งที่เพิ่งจบไป หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าคุณไม่ได้รับในสิ่งที่คุณแบบคาดหวังเอาไว้ หรือคุณความคาดหวังของคุณมันคาดเคลื่อนอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับ มันเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ขอให้คุณได้ลองคุยกันก่อนนะ ถ้าคุณยังรู้สึกคุณยังคิดถึงคนใดคนหนึ่ง หรือคุณยังมีการติดต่อหากัน จริงๆแล้วอยากให้เจอกันแบบ face to face มากกว่า คุณไม่ต้องหาคำตอบเองครับ คุณต้องเริ่มคุยกันจังว่าเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์กันแน่ แล้วเราจะเดินยังไงกันต่อ แล้วคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของข้อที่หนึ่ง สอง สาม ว่าเป็นข้อตกลงครับว่าคุณอยากจะทำยังไงเพื่อให้มันไม่เกิดในปัญหาเก่าๆเดิมๆ ถ้าใครที่เพิ่งอกหักมาแล้วเจอความสัมพันธ์งงๆนะครับ อยากจะบอกเลยว่าให้คุณเยียวยาตัวเองแป๊บนึงก่อน แล้วคุณค่อยกลับไปคุยเมื่อพร้อมนะครับ มา เดี๋ยวขอต่อนะครับ คนที่มีคู่ครับ ใครมีคู่ในราศีสิงห์บ้างนะ ณ ตอนนี้ สำหรับคนมีคู่นะครับ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างครับ ราศีสิงห์คนมีคู่ครับ ขึ้น Nine of Swords นะ Temperance Five of Wands ตีกันในหัว แต่ไม่พูด รู้นะว่าฝ่ายหนึ่งคิดยังไง รู้นะอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไง แต่ไม่พูดกัน บางทีก็รู้สึกว่างงตัวเองเหมือนกันนะ คุณไม่ต้องไปงงสิ คุณก็ถามกันเลยว่าแบบเป็นไงบ้างวันนี้ อัปเดตชีวิตซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบเปิดใจคุยกัน มองว่ามันก็ได้อยู่นะครับ กับการคุยกันในลักษณะที่แบบว่าเป็นคนคุย แล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ยากอย่างเงี้ย แต่เหมือนช่วงเนี้ยครับ อีกฝ่ายหนึ่งของเราอ่ะ เขาก็โลเล เรามัวแต่แบบจ้องมอง เรามัวแต่กังวล คุณยึดติดหรือว่ามีเรื่องราวเก่าๆหรือเปล่าที่คุณไม่ผ่อนคลายอ่ะ สำหรับคนมีคู่ คุณมีอะไรที่ติดค้างกันอยู่ ไม่เป็นไรนะ คือทุกอย่างแก้ไขปัญหาได้ครับ ถ้าตราบใดที่คุณยังจับมือกันแล้วกันนะ มองว่าปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกอยู่เสมอ แล้วอีกอย่างนึงนะครับ ราศีสิงห์สำหรับคนมีคู่นะครับ อย่าไปยึดติดกับเรื่องราวเดิมๆ หรือว่าไปกังวลอะไรไปเอง คุณอย่าหาใครมาเพิ่มในความสัมพันธ์อีกนะ ไม่ได้ ไม่งั้นถ้าเนื้อหอมจัดนะ มีคนเข้ามาไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะ อันนี้เตือนนิดนึง ถ้าจะแก้เคล็ดเนาะ ไปไหว้พระราหูหน่อยก็ได้ครับ วันพุธกลางคืน แล้วก็พญานาคไหว้ได้ เขาบอกว่าตอนนี้ครับ ต่างคนต่างเหนื่อยเนาะ พยายามนะครับ อย่ามีความลับต่อกัน จริงๆแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในศีลธรรมนะ หรือว่าแบบรู้ในเรื่องที่บอกว่าห้ามไปกาเมสุมิจฉาเนี่ย เออ อย่าไปผิดลูกผิดเมียใครอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย มันมีเกณฑ์นะ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย เผลอๆเนาะ เราไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าคนเก่าๆอ่ะ หรือว่าคนที่เราเคยคุยอ่ะ กลับมาขอความปรึกษาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เช่นนั้นนะครับ อยากให้อยู่กับปัจจุบันที่สุด แล้วขอให้คุณนะครับ โชคดี แล้วก็ขอให้ราศีสิงห์ทุกคนทุกความสัมพันธ์ โชคดีนะครับ สาธุนะครับในเดือนตุลาคมนี้